ทุกคนเคยเห็นปลานีโม่ไหมฮะ คน ปลาเก๋ายักษ์นะฮะ ใช่ไหมน่าจะเป็น เนี่ยน่าจะเป็นปลาเก๋า อุโมงค์ใต้น้ำ ข้างหน้าก็จะเป็น เหยียบตีน
เหยียบตีน
เป็นอุโมงค์นะฮะ นี่นะฮะ สถานแสดงพันธุ์ สัตว์น้ำระยองมีค่าเข้า30 บาท ขอเรียก สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ผมครูแบงค์วิถีคูณบ้านนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่อควาเรียม พิพิธภัณฑ์ สัตว์น้ำทะเลนะฮะ ระยองนะฮะเดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในกันว่า มีอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะ โอเคนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ เขาเรียกอะไรไหนเอาบัตรมาดูซิ นี่นะฮะ สถานแสดงพันธุ์ สัตว์น้ำระยองมีค่าเข้า30 บาท เรียบร้อยนะครับซื้อเรียบร้อยเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ทุกคนเคยเห็นปลานีโม่ไหมฮะ นี่ทุกคน ปลาเก๋ายักษ์นะฮะ ใช่ไหมน่าจะเป็น เนี่ยน่าจะเป็นปลาเก๋า อันนี้ มีปลา นี่ฉลามนะทุกคน นะมาเรือ นี่ปลาฉลามโอ้โห เห็นไหมอ่ะ เหมือนเด็กเลย โอ้ อันนี้ปลาฉลาม หมดแล้วนะครับอันนี้ก็ทางออก โอเค หมดแล้วเรียบร้อย30 บาท ก็บรรยากาศ ประมาณนี้นะครับสำหรับอควาเรียมนะครับของ ทางระยอง กลับกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับโอเคเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ